ก็กลับสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเพิ่มยอดแชร์บน Facebook นะครับผมก็เว็บที่ผมจะมาเพิ่มนะครับ ก็ตามผมมาใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม นะครับผมขีดนะครับโซเชียลนะฮะ เข้ามาด้านในได้เลยนะครับผมใครไม่เคยกดสมัครการใช้งานนะครับผมกดสมัครการใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ใครที่ยังสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับผมให้กดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าหน้าสมัครการใช้งานนะครับผมตรงนี้ก็ไม่ให้ลงชื่อผู้ใช้นะครับผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็รหัสผ่านยืนยันอีกอันหนึ่งนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติ๊กนะครับผมว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานได้เลย อ่าหรือใครที่มี Gmail อยู่แล้วหรือว่าอีเมลอยู่แล้วครับผมก็กดล็อกอินตรงนี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเข้ามาด้านในเนี่ยผมแพลตฟอร์มก็มีประมาณนี้นะครับผมก็จะมีทั้ง Facebook นะครับผมแล้วก็ Instagram นะครับผมแล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ TikTok นะครับผมแล้วก็อื่นๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาเพิ่มยอดแชร์บน Facebook นะครับผมกดที่ Facebook เลย อ่าแล้วก็เลือกนะครับผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าจะเอาอะไรนะครับ นี่ผมจะเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะครับผมก็กดที่ตรงนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้ฮะ ส่วนอันนี้คุณก็เลือกได้เลยนะครับผมหน้าบริการตรงนี้นะฮะ ขอเลือกเป็นอันแรกนะครับผม ครับประมาณนี้ส่วนลิงก์นะครับผมลิงก์ก็ไปก๊อปคุณที่คุณจะ เพิ่มยอดแชร์ได้เลยฮะ ก๊อป ก็มาวางนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะตรงนี้ อ่าส่วนจำนวนนะครับผมจำนวนคุณก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าคุณจะเอาเท่าไหร่นะครับผมร้อยถึงพันนะครับผมแต่ผมขอเลือกเป็นร้อยหนึ่งนะครับ เขาจะเฉลี่ยค่าใช้จ่ายมาให้แล้วผมแล้วก็ค่าเวลาผมประมาณนี้นะผมประมาณนี้ ก็ใครที่ไม่กดสั่งซื้อนะครับผมสามารถมาอ่านรายละเอียดทางด้านขวาได้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ จะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับผม กดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะสีเขียวตรงนี้แล้วนะครับผมว่าได้ได้รับการสั่งซื้อแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ให้รอสักครู่นะครับ ไปดูหน้าบอร์ดการสั่งซื้อเราดีกว่านะครับผม หน้าบอร์ดการสั่งซื้อของเรานะครับผมก็จะมีทั้งเลข ไอ ดีนะครับผมแล้วก็ลิงก์ของเรานะครับแล้วก็เขียนว่าเราดำเนินการนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ให้รอสักครู่นะครับ อ่าแพลตฟอร์มเติมเงินของเรานะครับผมก็มีอยู่สามแพลตฟอร์มนะครับผมตรงนี้การเติมเงินนะฮะ มีทั้งพร้อมเพย์นะครับผมแล้วก็ TrueMoney Wallet นะครับผมแล้วก็คริปโตนะครับ อ่า ใครที่ยังไม่เคยกดเติมเงินนะครับผมสามารถมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนได้นะครับผมอ่าแล้วกดเติมเงินได้เลยนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม อ่าแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแอปมีปัญหาหรือว่าช้าอะไรอย่างเงี้ยผมสามารถติดต่อแอดมินได้นะครับผม ติดต่อแอดมินก็ติดต่อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมหรือว่า add ไลน์เข้าไปก็ได้นะครับผมหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ มีสองอย่างนะครับผมตรงนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะฮะ อ่าตัวช่วยเหลือนะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับผมแล้วก็แจ้งปัญหานะครับแล้วก็เรียกออเดอร์นะครับผมแล้วก็ข้อความครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม แอดไปคุยกับเขาได้นะครับ อ่าก็ตอนนี้ผมจะไม่ทำการให้เสียเวลานะผมขอกลับไปหน้าเดิมนะครับผม ขออนุญาตรีไปหนึ่งทีนะครับผมว่ายอดเพิ่มไหม ถ้ายอดของเราไม่เพิ่มนะครับผมผมก็จะขอ ไปนะครับเดี๋ยวก็จะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยนะครับผม ตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ตามจำนวนที่ผมตั้งไว้เลยนะครับผม ร้อยสองนะครับ ก็เป็นอันจบแล้วนะครับผมก็จะกลับมาหน้าเดิมแล้วนะครับ หน้าตรงนี้ผมก็แนะนำไว้แล้วนะครับผมการติดต่อแอดมินเป็นยังไงบ้างครับผมก็ประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็มาที่แนะนำเพื่อนได้เลยนะครับผม สามารถคัดลอกลิงก์ผมตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมก็จะได้ค่าอัตราคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็กราบลานะครับขอบคุณครับ